ขอบคุณฮะ ก็ ตอนแรก กะว่าจะร้องเพลงเต้นอีกเพลงหนึ่ง แต่ไม่ใช่ไม่ไหวครับคนอย่างผมไม่เคยมีไม่ไหวครับ แต่พอดี อิจฉาแดนเซอร์ นะฮะ เขาขึ้นมาบนเวทีและกรี๊ดกราดกันโอ้โหนะฮะกรี๊ดกันสนั่นเอาเป็นว่า ฮะ กรี๊ดผมนะฮะ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเอ่อซอฟๆบ้างแล้วกัน ก็วันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นผม <coughs> ที่ทุกคนพูดกันนะฮะว่า เวลาฮั่นไปไหนฮั่นจะต้อง เด้งตลอดเวลานะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีโอเคไหมโอเค นะฮะผมสนุกสนานกันแล้วก็เพลงนี้อยากให้ทุกคนที่ร้อง ได้เนี่ยช่วยกันร้อง <coughs> เอาเป็นว่าเทสกันก่อนโอเคไหมรู้จักเพลงนี้ไหมฮะ รู้จักอะไรยังไม่ได้บอกเลย <coughs> อ่ะ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเธออีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ร้องได้ร้องกันนะครับเพลงนี้